พี่ทำไมทำไมไอ้หนูท่อไม่อยู่ว่าจะได้คุยกันรู้เรื่องอ่ะ แต่น้อยไอ้หนูท่อถ้าไอ้หนูท่อมันบอกว่ามันจะปากูจะดักประตูให้ ผลที่กูไว้เพราะว่ากูจะไปอยู่จะไปอยู่ตึกเออ่ะไปแล้ว
พระเจ้า
กูเข้าเคเบิลแล้วงานนี้มา เกิดตรงเนี้ยไอ้เคเบิล ไอ้เคเบิลที่เราเกิดตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีคนมานะเว้ยระวังนะ
มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
One hour later.
เอาเฮียบอทแมนซะด้วย เนี่ยครับภารกิจวะ ยิงยิงภารกิจลูกซองอ่ะลูกซองยิงบอทหน่อยเพื่อนลูกซองยิงบอทหน่อย ทำภารกิจหน่อย
A few moments later.
กระสุนโคตรกึ๋ม
One hour later.
ไอ้กี้ถ้ามึงถ้ามึงไม่เลิกทำเสียงแปลกๆนะกูจะปิดเสียงมึงให้เบาๆนะกูบอกเลยนะ
ขอโทษครับ นั่นไง
โอ้เฮีย กูแหลกจังวะ
หนูแหละ เรียบร้อย เอากูแล้วเล่นกูแล้ว บอทบอทมันเล่นผมบอทมันเล่นผม พี่แหละผมวาร์ป
อาจารย์เองตัวเอง
เดี๋ยวดิ พี่พี่
อีกตัวหนึ่งเนี่ย
Oh my God!
เรียบร้อยกูตาย ไอสัตว์เอ้ยกูกดรายงานแม่งเลยไอ้เฮีย
ฮะ ไปพี่หนู
มีคนเคาะใส่กูมีคนเคาะใส่กูไปฟาร์มนะมึงอะ
พี่หนูเราไปพร้อมกันพี่หนู เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
รายงานแม่งเลยไอ้สัตว์
บัดดี้ผม
น่าจะร้อยสิบอะ มันยิงกูมาจากไอ้รถรถคว่ำอะรถคว่ำอะเดินมานิดนึงรถคว่ำอะ
ไปพี่
ไม่ ไม่แน่ร้อยสิบหรืออะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ร้อยสิบหรืออะไรไม่รู้อะมันเคาะใส่กู กูไม่แน่ใจเหมือนกัน
เวลาสิบคนนี้
เพราะกูลืมตากูลมแล้วอะ
อืม
รออยู่ข้างล่างก็ไม่ได้มารอในห้อง safe มึงรออยู่ทางเข้านู้นดักรอยิงคนเข้ามา ไม่ใช่มานั่งอุดอู้กันอยู่ตรงนี้ ข้างหน้ามึง กูเป็นบ่อยกูก็เป็นเหมือนกัน
เชลู
เอา safe ดิ ลูกน้องบอสปะ ทำไมเยอะจังวะ
สองชิ้นของงูสักตัว
<laughs> เฮีย regen นะยิงกูอะยิงกู regen เลยนะเว้ย
ไอเด็ก
เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมาตึกตึกนั้นมีคนมา ห้องห้องดูหนังมีคนมาแล้วห้องถังห้องดูหนังมีคนมา
ไอ้เหี้ยพี่หนูไม่เห็นเหรอไม่นั่งติ๋มเลยอ่ะ
รอรอเปิดประตูเข้ามาหนูท่อ อ่ะมันเข้ามาแล้วเหรอ มันมาถึงแล้วเหรอไอ้ที่ตายแล้วนี่
มันนั่งมันเข้ามาตั้งนานแล้วเออผมตายดิ
ซ่อนห้องกลางเลยเพื่อนห้องกลางข้างหน้ามึงแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่หนูวิ่งตามผมวิ่งตาม
เข้ามาแล้ว ห้องกลางเลย มาแล้วเลเซอร์ เอื้อ ไอ้ตัวหนึ่งละ กูจะเปิดกูจะเอามึงนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน
One hour later.
เพื่อนวิ่งออกไปวิ่งออกห้องวิ่งออกนอกวิ่งออกนอกวิ่งออกนอกแล้ว มันวิ่งทางออกวิ่งทางออกวิ่งทางออกมันกดทางออกมันกดทางออกแล้วมันกดทางออกแล้ว
What's the plan?
เต็มเต็ม เฮียระเบิดแฟลชโดนตัวเองแม่งเอ้ย ห้าสิบเพื่อนห้าสิบวิห้าสิบวิ ตอนนี้เหลือประมาณสามสิบแล้ว มันเจ็บระเบิดกูมันเจ็บระเบิดกูระเบิดเขียวกูโดนเต็มเลย ออกจากวงออกจากวงออกจากวงมาออกจากวงมา กูออกไอ้เหี้ยกูหลุดออก ไอ้สัตว์ เหี้ยอิ่มคนเดียวเลยกระเป๋าใหญ่
One hour later.
ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยสะใจชิบหาย
One hour later.
ในไฮมีเสียงปืนเด้อ
แล้วนะ
Enemy detected.
โอเค
ตรงไหน ไม่โดนกูไม่โดนยิงแสดงไม่ใช่นายไม่ใช่นาย ปาระเบิดปาระเบิดเล่นมัน กูไม่โดนยิงแสดงไม่ใช่นาย
สัตว์ ตายซะ
สวย ไม่ได้ใส่แสดงว่ามันไม่กูมัน มันไม่ยิงกูแสดงว่ามันยังไม่ได้ใส่ไหน
ถูกถูก เจ็ดห้า ใหญ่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 
ระวังเพื่อนมัน
One hour later. One hour later.